ชื่นชมการเลี้ยงดูน้องเอลิเซียกินง่ายอยู่ง่าย แม้รวยหมื่นล้าน จำมั่มน่ารักน่าเอ็นดูตั้งแต่แบเบาะจริงๆ สำหรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวสุดที่รักของแพทริเซีย ธัญชนกกูดและคุณพ่อโนตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ซึ่งจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของครอบครัวนี้อยู่บ่อยครั้ง อย่างล่าสุดทางเพจเอลิเซียรังสีสิงห์พิพัฒน์แชร์โมเมนต์สุดน่ารักของน้องเอลิเซีย ที่กำลังนั่งทานผักเคี้ยวแก้มตุ๋ยเลยทีเดียวค่ะ โดยต้องบอกเลยว่ากินผักเก่งมากๆ จนพี่ๆแฟนคลับหลงแล้วหลงอีกและชื่นชมการเลี้ยงดูของครอบครัวทำให้น้องกินง่ายแบบนี้น่ารักขอชื่นชมจริงๆ โดยผักที่น้องเอลิเซียกินวันนี้นั่นก็คือบรอกโคลีแครอทและกะหล่ำดอก ต้องบอกเลยว่าน้องเอลิเซียกินได้อย่างอร่อยอร่อย แถมยังมีคุณแม่และพี่เลี้ยงคนดูแล คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง จึงทำให้งานนี้น้องเอลิเซียเองก็กินได้อย่างมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ มั่นใจว่านี่คืออีกหนึ่งพัฒนาการของน้องเอลิเซีย และในอนาคตจะต้องก้าวกระโดด มีพัฒนาการที่ดีเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ เพราะตอนนี้น้องเอลิเซียก็ต้องเริ่มรับประทานอาหารด้วยตัวเอง เพราะต้องพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านสมองและสติปัญญาต่อไปนั่นเองค่ะ สุดยอดมากๆ ความน่ารักเต็มร้อยพัฒนาการก็ให้เต็มไม่มีเปลี่ยนเช่นเดียวกัน เหมาะสมและล่ะค่ะที่เป็นทายาทหมื่นล้าน ส่วนความสวยก็เริ่มฉายแววความสวยมาอย่างน่ารักและดูออร่าแบบสุดๆ จึงทำให้คุณย่า อุไรวรรณมักจะมาหาหลานเสมอ เพราะด้วยความน่ารักจ้ำม่ำนี่แหละค่ะ แถมเป็นหลานคนสุดท้องอีกจึงรักและห่วงมากที่สุดเลยทีเดียว น่ารักแบบนี้ก็ขโมยหัวใจทุกคนไปอย่างง่ายดายค่ะ ว่าที่ซุปตาตัวน้อยตามรอยเจเจแอบิเกล
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า